สวัสดีครับทุกคนกลับพบกับเราชาว Bangkok eSport กันอีกครั้งแล้วนะครับ และแน่นอนว่ามาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ก็ต้องเป็นแค่ที่ POPSTV Exclusive ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับสำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือน เจ็ด มานี้เนี่ย ก็บอกเลยว่าเรื่องราวในวงการเกมของเรานั้น มีแต่เรื่องเดือดๆโดยเฉพาะในไทยทั้งนั้นเลยล่ะครับ จะมีเรื่องอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย มาที่ข่าวแรกของเรากันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งข่าวนี้นั้นก็คือเรื่องราวที่เพิ่งจะเป็นประเด็นเดือดไปเมื่อไม่นานมานี้ อย่างการที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังในเกม RoV มีภาพหลุดว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกัญชาเข้าให้ งานนี้เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวเชียว เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ดูเหมือนว่าจะมีวิดีโอของโองิดยูทูบเบอร์ของเกม RoV ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นที่มีการใช้สารเสพติด แชร์ไปในกลุ่มของชาว RoV ในไทย จากฟุตที่เราเห็นนี้ซึ่งอาจจะดูยากนิดหนึ่ง เพราะเราจำเป็นต้องเซ็นเซอร์หน้าตาของคนในคลิป เนื่องจากมีกฎหมายควบคุมนะครับ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับ
วี เอส ลัมบอย มาพี่ขอรูปหนึ่งนะ
ดีครับ เฟซชื่อองหยิโสดทักมาได้
ซึ่งจากในคลิปนั้นคนที่ใส่เสื้อสีชมพูคาดว่าจะเป็นโองิดครับ และกลุ่มเพื่อนของเขาอีกหลายคนด้วยกัน ในคลิปนั้นก็จะเห็นได้เลยว่ามีวัยรุ่นเสื้อสีดำที่อยู่หน้ากล้องกำลังใช้มีดของเขาในการสับอะไรบางอย่างอยู่บนเขียง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นสารเสพติดอย่างกัญชา เนื่องจากเพื่อนของเขานั้นกำลังใช้บ้องสีแดงสูบอยู่ครับ นอกจากนี้มันยังมีรูปของโองิดที่ถือบ้องดังกล่าวถูกปล่อยออกมาอีกด้วย มันก็เลยกลายเป็นกระแสไปว่าโองิดไปดูดกัญชากับเพื่อนของเขาหรือเปล่าและจากที่เราค้นข้อมูลดูก็ไม่แน่ใจว่าคลิปต้นทางที่มีความยาวเกือบ สิบแปด นาทีนั้นมาจาก Facebook ของผู้ใช้งานคนไหนทำให้ footage ที่ใช้เป็นการถูกอัดออกมาอีกรอบ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นไลฟ์แต่ได้มีการลบไปแล้วครับ สังเกตได้จากยอดผู้ชมด้านบนซ้ายและคอมเมนต์ต่างๆสำหรับคนที่ไม่รู้จักโองิดเขาเป็นยูทูบเบอร์สุดกวนที่มักจะโผล่ไปในช่องของยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เล่นเกม RoV อย่างกายหงิดและคนอื่นๆอีกมากมายในวงการจนทำให้กลายเป็นคอนเทนต์สุดฮาในเวลาต่อมาเมื่อมีคนชื่นชอบคอนเทนต์ของกายหงิดและก็โอหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ไปทำช่อง YouTube ของตัวเองเกี่ยวกับการเล่นเกม RoV จนในปัจจุบันนั้นก็มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านคนเลยล่ะครับ แน่นอนครับว่าการที่ยูทูบเบอร์ที่เป็นคนรุ่นใหม่และมีผู้ติดตามมากมายเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดอย่างกัญชาแบบนี้มันก็ไม่แปลกที่จะมีกระแสโซเชียลที่เริ่มเดือดขึ้นมา เพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นแบบอย่างที่ไม่ค่อยน่ารักและไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักไม่นานหลังจากที่ footage ของโองิดมีการเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว ตัวของกายหงิดเองนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและมีการโพสต์ขอโทษผ่าน Facebook ส่วนตัวของเขา เป็นข้อความว่าผมต้องขอโทษแทนน้องด้วยครับ ที่ปรากฏการกระทำที่ไม่ถูกต้องบนสื่อโซเชียลในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ทางเราจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับน้อง โดยหยุดการเผยแพร่สื่อต่างๆ อย่างไม่มีกำหนดตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับ และการที่กายหงิดออกมาขอโทษแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เวอร์เกินไปเลยเพราะเขาเองก็คงทราบดีว่ามีคนดูจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ติดตามเขาอยู่ซึ่งถ้าหากปล่อยให้พฤติกรรมแบบนี้ถูกละเลยไปมันย่อมเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแน่ๆครับและในโพสต์ดังกล่าวมันก็ได้ผู้คนมากมายเข้ามาให้กำลังใจกายหงิดกันเป็นจำนวนมากที่ได้รับผลกระทบไปในทางอ้อมและก็มีการวิจารณ์เช่นกันว่าโอหงิดนั้นไม่น่าทำพฤติกรรมแบบนี้เลยบางก็บอกเช่นกันว่าตัวของโอหงิดนั้นยังอายุไม่มากก็ไม่แปลกใจที่จะลองอะไรใหม่ๆตามเพื่อนฝูงบ้างนอกจากนี้ก็มีคนในวงการเกมอย่างพี่ซันวอลนักพากย์อีสปอร์ตชื่อดังออกมาเตือนถึงคนที่กำลังแชร์ประเด็นนี้เช่นกันว่าคนเรามันพลาดกันได้นะและหลังจากนี้ตั้งหากที่ตัวของโอหงิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่และให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวของโอหงิดต่อไปครับอ้างอิงจากเวลาที่เรานั่งทำคลิปนี้อยู่ถ้าเราลองเข้าไปดูใน YouTube ของโอหงิดก็จะพบว่าช่องของเขานั้นได้หยุดเผยแพร่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยปกติโอหงิดก็เป็นคนที่น่ารักมีนิสัยกวนคนหนึ่งซึ่งก็เป็นที่เอ็นดูของบรรดาผู้ชมของเขาและในตอนนี้ดูเหมือนกระแสที่กำลังเกิดขึ้นก็ไม่ได้โจมตีอะไรเขามากมายนักส่วนใหญ่จะให้กำลังใจและอยากให้น้องจำเป็นบทเรียนและแก้ไขต่อไปในอนาคตนั่นเองครับมาถึงข่าวต่อไปของเรากันเลยดีกว่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับดารานักแสดงชื่อดังของวงการบันเทิงไทยอีกคนหนึ่งอย่างพี่นิ้งที่หันมาเอาดีด้านการเป็นสตรีมเมอร์แต่ดันโดนแชท toxic บูลลี่จนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้แทบไม่อยู่เลยทีเดียวในปัจจุบันโดยวิกฤตโควิด สิบเก้า อาชีพของการเป็นสตรีมเมอร์นั้นก็ถือเป็นอีกทางเลือกสำหรับหลายๆคนเนื่องจากไม่สามารถออกไปไหนได้ทำให้ช่วงนี้เริ่มจะเห็นได้เลยว่ามีคนดังจากหลายวงการด้วยกันย้ายมาทำการสตรีมเกมแทนสำหรับประเทศไทยนั้นก็มีดารานักแสดงสาวคนหนึ่งอย่างคุณนิ้งสรัญญาที่เริ่มหันมาเอาดีด้านการสตรีมเกมกับเขาบ้างด้วยการที่พี่นิ้งมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงระดับหนึ่งอยู่แล้วทำให้การที่เธอย้ายมาสตรีมเกมนั้นมันก็ได้มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยที่ตามมาสนับสนุนเธอกับอาชีพในสายนี้แต่แล้วในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เกิดเรื่องราวสุดสะเทือนใจเกิดขึ้นระหว่างที่เธอกำลังทำการสตรีมเกม RoV อยู่นั้นเธอก็รับคอมเมนต์สุด toxic จากผู้ชมจนทำให้เธอถึงก็ต้องลุกขึ้นไปสงบสติอารมณ์ระหว่างสตรีมเลยล่ะครับจะเป็นอย่างไรไปลองดูกันเลยดีกว่า
ทุกคนค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วจะมาด่าเราอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเข้ามากันนะคะทุกคน ทุกคนค่ะเดี๋ยวขอวันนี้ขอไปก่อนนะคะ
หลังจากที่พี่นิ้งหายไปประมาณเกือบห้านาทีด้วยกันเธอก็ได้กลับมาอีกครั้งแต่ไม่นานเธอก็ลุกไปอีกรอบซึ่งพอเธอกลับมาอีกครั้งจะเห็นได้จากใน stream เลยว่าเธอเริ่มตาแดงและมีเสียงที่สั่นคลออย่างเห็นได้ชัดเหมือนกับว่าไปแอบร้องไห้มานอกจอจากนั้นไม่นานเธอก็พิมพ์ลงในช่องแชทเธอว่าวันนี้ขอไปก่อนนะคะไม่ค่อยโอเคเลยขอโทษนะคะพร้อมกับเดินไปนอกจอซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีเสียงร้องไห้สะอื้นปนมาด้วยช่วงนั้นในช่วงที่พี่หนิงโดนข้อความ toxic จากช่องแชทนั้นมันก็ได้มีผู้ชมและแฟนคลับที่ดูอยู่เข้าไปให้กำลังใจกันมากมายซึ่งส่วนหนึ่งก็แนะนำเธอว่าอย่าไปใส่ใจหรือเก็บข้อความเหล่านั้นมาคิดเลยหรือบางคนก็แนะนำว่าให้แบนๆพวกนั้นทิ้งไปซะเพราะเดี๋ยวกลุ่มคนเหล่านี้มันจะได้ใจจากเหตุการณ์นี้เองทำให้ในรอบนั้นพี่หนิง stream ไปแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้นและก็ปิด stream ลงซึ่งโดยปกติแล้วเธอจะ stream ประมาณ สองถึงห้า ชั่วโมงด้วยกันเพราะงั้นในรอบนี้ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นักที่เธอจะลง stream ก่อนครับสำหรับข่าวที่สามของเรานั้นเรื่องราวนี้ก็วนกลับมาที่ยูทูบเบอร์อีกครั้งที่ออกมา call out แต่โดนมนุษย์ป้าลงซะอย่างนั้นงานนี้เขาเลยจัดการตอบกลับไปให้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยดีกว่าครับโดยอย่างที่เรารู้กันดีว่าช่วงนี้ประเทศไทยของเราเองกำลังอยู่ในช่วงที่เรียกได้เลยว่าวิกฤตหนักมากจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มันดันรุนแรงยิ่งกว่าเก่าจากเมื่อปีที่แล้วปัจจุบันก็มีคนที่ติดต่อวันเพิ่มสูงขึ้นเป็นหมื่นๆคนเข้าไปแล้วและสร้างความกังวลให้กับทุกภาคส่วนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทางฝั่งของภาครัฐที่ควรจะมีมาตรการที่จัดการที่ดีกว่านี้และทำให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติในเร็ววันซึ่งก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่นะชาวไทยและด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้มีคนในวงการเกมหลายคนด้วยกันที่ออกมา call out กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับและหนึ่งในนั้นก็มีน้องแชมป์จากช่อง KRK Channel ช่องที่มีผู้ติดตามมากกว่าห้าล้าน sub ด้วยกันและถือได้ว่าเป็นช่องสายเกมบน YouTube ที่มีผู้ติดตามติด top สิบเลยด้วยล่ะครับเห็นแบบนี้ซึ่งช่องของน้องแชมป์เองก็จะเน้นทำเกม Minecraft ให้เด็กๆดูเป็นหลักอีกด้วยทำให้ตัวของน้องแชมป์เองค่อนข้างจะสนใจเรื่องของผลกระทบที่มีต่อเด็กๆที่กำลังต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ด้วยเช่นกันอย่างล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาตัวของน้องได้มีการโพสต์ลงบน Facebook เป็นข้อความว่ากระทรวงศึกษาธิการบอกให้หยุดหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้นักเรียนได้พักผ่อนแต่ครูดันสั่งงานให้ทำช่วงวันหยุดคืออะไรซึ่งเรื่องนี้เองน่าจะหมายถึงว่าทำไมครูผู้สอนทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ากระทรวงต้องการให้นักเรียนพักผ่อนแต่ยังให้ทำงานมากกว่าเดิมอีกล่ะแบบนี้มันจะมากไปไหมโดยเรื่องนี้เองน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวขององค์กรการศึกษาเนี่ยแหละครับที่ตัวของน้องเองไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่และหลังจากที่ตัวของน้องแชมป์ได้มีการโพสต์ออกไปแบบนี้แล้วทางด้านของคนที่ติดตามก็มีการออกมาสนับสนุนเขาด้วยเช่นกันและก็เริ่มมีการแชร์ต่อออกไปในแนวทางที่เห็นด้วยกับเขาว่าแบบนี้มันสมควรหรือไม่ทว่ามันก็ได้มีคอมเมนต์อยู่อันหนึ่งที่ไม่ประสงค์เปิดเผยใบหน้าตามสไตล์อีกแล้วได้มีการคอมเมนต์แซะน้องแชมป์ไปว่าแบบนี้ไม่ชอบหรือยังไงชอบแบบให้ลูกอยู่บ้านเล่นเกมหรอซึ่งตัวของน้องแชมป์เองก็ได้มีการโต้กลับทันทีเลยว่าป้าอ่านข้อความผมดีนะครับว่าให้นักเรียนหยุดเพื่อพักผ่อนเพราะครูสั่งงานเยอะผมอยู่กับน้องๆบ่นกันเยอะมากผมสงสารเด็กที่ช่วงนี้ก็เครียดเรื่องของโควิดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ดันต้องมาปวดหัวเพิ่มกับการเรียนคำถามคือสงสารเด็กไหม ครอบครัวของเด็กๆเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อย่าว่าแต่จะได้เล่นเกมเลยครับบางคนลำบากกว่าที่คุณป้าคิดนะครับซึ่งคำตอบนี้ของน้องแชมป์เองก็โดนใจใครหลายคนเป็นอย่างมากและก็ได้มีคนเข้ามาสนับสนุนพร้อมกับบอกว่าเล่นเกมไม่ดีตรงไหนเพราะคุณป้าเองอาจจะไม่รู้ตัวว่าโปรไฟล์ที่ตัวเองใช้นั้นก็เป็นรูปเกมอยู่นั่นเองและเมื่อโดนแหกขนาดนี้คุณป้าท่านดังกล่าวก็ได้มีการตอบกลับว่าขอโทษด้วยมีเกมแต่เล่นไม่เป็นแถมไม่ชอบอีกด้วยแถมทิ้งท้ายอีกว่าถ้ามันดีก็ให้ลูกหลานของคนเม้นเล่นได้เลยตามสบายเรียกได้ว่าดุเดือดจริงๆแล้วครับเพื่อนๆหลังจากที่มีแต่เรื่องเครียดๆกันมาเยอะแล้วเรามาปิดท้ายด้วยเรื่องราวชวนขำของพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์กันบ้างรับรองเลยว่าขำกันแน่นอนฮะที่ตอนนี้มีคลิปหนึ่งกำลังเป็นไวรัลมากๆนั่นก็คือคลิปที่มี content creator ใน TikTok ท่านหนึ่งได้ทำการตัดคลิปสัมภาษณ์งานพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์จนโด่งดัง mass ไวรัลแบบสุดๆซึ่งเขาคนนั้นก็คือคุณมนัสวีโดยเขาคนนี้เองเนี่ยมีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า หกแสน คนด้วยกันแถมยังมีดีกรีเป็นนักดนตรีที่หน้าตาดีบวกกับความ create ในการทำคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ไม่แปลกใจเลยล่ะครับที่เขาจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ได้ทำคอนเทนต์แนวสัมภาษณ์คนดังโดยการนำคลิปมาตัดต่อซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาชาว TikTok ทั้งหลายและไวรัลแทบจะทุกคลิปทั้งสัมภาษณ์บิวกินพี่ตูนหรือที่พีก็อย่างคุณป้อมเออน่าจะเป็นลุงป้อมเสียมากกว่าและทุกคลิปล้วนแล้วแต่ดังมากๆซึ่งล่าสุดนั้นทางคุณมนัสวีเองก็ได้มีการข้ามมายังวงการเกมด้วยโดยได้ทำคลิปสัมภาษณ์พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์เป็นคนแรกบอกเลยว่าฮามากๆล่ะครับเป็นอย่างไรไปฟังพี่ลูกดอกโดนสัมภาษณ์งานกันดีกว่า
สวัสดีครับคุณเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมเอกฮาร์ดร็อกเกอร์ครับ
โอเคเช็คอีกทีเพื่อความมั่นใจนะครับผมขอถามนิดนึงฮะทำไมคุณถึงต้องใส่หน้ากากด้วยครับ <laughs> สามารถถอดได้ไหมฮะ <laughs> มีอะไรตลกเหรอครับ โอ้ยพอแล้วนะครับ <laughs> อืมงั้นเดี๋ยวผมถอดให้ไหมฮะ หุยกรี๊ดทำไมครับ
อย่านะ อย่านะตีปากจริงด้วยนะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณคือคุณเอกล่ะครับ
มันคือกู
<laughs> โอเคโทษทีครับใส่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ตามข้อมูลบอกว่าคุณเคยทำงานในโรงงานมาก่อนเหรอฮะคุณทำในส่วนไหนครับ
ห้องควบคุม
อ่าห้องควบคุมอ่าหมายถึงควบคุมเครื่องจักรอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ไหม
เอ้าคุณทำจริงป่ะครับเนี่ย
ผมว่าใช่
อ๋อคือตอนนี้ทางบริษัทเราต้องการโปรแกรมเมอร์มากเลยครับเราเลยเรียกคุณเอกมาสัมภาษณ์งานนะครับคุณเอกคิดว่าคุณสามารถทำได้ไหมครับ
มันแม่ค่อนข้างยากนะฮะ
เอางี้ผมถามแบบใจๆเลยคุณอยากที่จะอยู่บริษัทผมไหมครับ
กูไม่อยู่กับมึง
อ่าแต่เงินเดือนที่คุณเอกจะได้คือหกหลักนะครับ
แหลมเลย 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 แหลมเลย
อืมโอเคเอ๊ะหรือผมจะไล่คุณออกดี
ออกมาได้ครับ
อ่างั้นเดี๋ยวผมจัดการเรื่องสัญญาเสร็จแล้วผมจะติดต่อคุณไปอีกทีแล้วกันนะครับ
ขอบใจมากครับผม
งานนี้ไม่รู้ว่าจะได้งานหรือตกงานกันและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังบอกเลยว่าเกมเมอร์ไทยในบ้านเรามีคอนเทนต์อะไรให้ตามได้หมดจริงๆซึ่งไม่ต้องสืบว่าเดือนถัดต่อจากนี้ก็คงจะมีอะไรมาให้เราเล่าให้กับเพื่อนฟังเหมือนเช่นเคยเลยนะครับย้ำอีกครั้งว่าเจอกันได้แค่ที่ POPSTV ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ